การตีโฟร์แฮนด์
ไอ้เหี้ย โฟแฮน บอสโฟแฮน ขนาดก็พื้นโฟแฮน
ไม่ได้อ้วก
เออนิ้วมือต้องติดลำตัวโฟแฮน โฟแฮน
การตีแบ็คแฮนด์
ท่าต่อไป แบ็คแฮนด์ ศอกติดเอวที่สำคัญ ไม้ต้องตั้งฉาก เอา backhand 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 เฮ้ย หมวกกู สวัสดีครับผมชื่อนายพงศธรสมกิจเลขที่หนึ่งม สี่ทับสิบเอ็ด อยากเป็นอยากเป็นคนที่อยู่ใน Attack on Titan ไม่ใช่อยู่ในใจเธอ วัซัน Forehand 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 ที่สำคัญเอวต้องติดกับศอก Forehand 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 Forearm เฮ้ยผิดคน
การตีโฟร์แฮนด์
ไอ้เหี้ย มาคือ
การตีแบ็คแฮนด์
เฮ้ย หมวกกู สวัสดีครับ ผมชื่อนายพงศธรสมกิจ เลขที่หนึ่งม สี่ทับสิบเอ็ด อยากเป็น อยากเป็นคนที่อยู่ใน Attack on Titan ไม่ใช่อยู่ในใจเธอ วัสัน